ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหารุ่นยากๆนะคะจาก Chanel นะคะ วันนี้จะหยิบมารีวิว หนึ่ง รุ่นค่ะจาก Chanel ซึ่งเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Chanel GST นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้ว แล้วก็หายากมากๆเลยสำหรับไซส์เต็มๆของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวตันแปะไว้ให้ดูด้านบนก่อนเลยเนาะ ก็สำหรับใบนี้นะใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่อารมณ์คล้ายๆกับ Neverfull เลย แต่ว่าตัวสายของเขาเวลาเราสะพายเนี่ย มันก็จะสไตล์ต่างกันนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีที่รองบ่าด้วยนะคะ ตัวอะไหล่เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นอะไหล่สีเงินนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ หนังก็จะเป็นคาเวียร์นะคะ texture ของหนังเนี่ยคาเวียร์มันก็จะมีความเป็นเม็ดๆเนาะ แต่ว่าตัวมุมเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีรอยใช้งานบ้างนะคะ ปกติของรุ่นนี้เลย ด้วยความที่รุ่นนี้มันไม่มีผลิตแล้วเนาะ ก็จะมีความหายากนะ แล้วก็แต่บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะ ถือว่าดีมากๆเลย ก็ถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ย สามารถไปขอดูรูปที่เป็นรูปภาพนิ่งๆได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะ จะมีตัวโลโก้ ซี ซี ไขว้นะคะ แบบนี้ แต่ว่าปกติแล้วอ่ะเขาก็จะเย็บเป็นลายตาราง diamond แหละนะคะ ส่วนทรงตอนนี้นะคะ แต่ไม่ได้ใส่อะไรด้านในเลย ก็อาจจะมีความยุบบ้างตรงมุมนี้นะคะ คือเวลาเราใช้งานไปเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย บางทีอาจจะยุบลงได้เป็นปกติเลยนะ ถ้าตอนแนะนำนะคะ ก็ให้ใส่ที่จัดระเบียบนะคะ หรือว่าใส่ของให้มันมีความแบบตั้งตรงเป็นทรงอยู่ตลอดเวลา หรือว่าตอนแนะนำนะคะ ว่าเวลาใช้งานอย่าเอาอะไรไปทับน้องเนาะ เพราะว่าถ้าน้องเสียทรงเนี่ยมันก็จะแก้ยากนะคะ แล้วก็ด้านข้างน้องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ามันไม่ได้หนามากนะ แล้วก็ยังใส่ของได้เยอะนะคะ จุได้เยอะ แล้วก็ตรงฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นใบที่ทนทานมากๆ อันนี้ใบนี้นะคะจะเป็นโฮโลสิบสามนะคะ ซึ่งถามว่าเป็นปีอะไรก็จะอยู่ราวๆ สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะคะ ก็ปีเนี่ยมันจะไม่ได้เป๊ะๆเนาะ เพราะว่าถ้าการเช็คปีให้มันเป๊ะๆเนี่ยต้องมีใบเสร็จนะคะ ซึ่งน้องใบนี้ไม่ได้มีใบเสร็จมาด้วยนะคะ แต่ว่าน้องจะมีเป็นตัวการ์ดมาให้เนาะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเวลาเรามีตัวโฮโลแกรมนะคะ ซึ่งจะเป็นสติกเกอร์ติดอยู่ในกระเป๋านะ มันก็จะต้องมีตัวการ์ดเนาะที่เลขตรงกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องใบนี้มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีช่องที่โอ้เรียกว่าค่อนข้างจะใหญ่เลย เราสามารถมาใส่ของตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็ใส่ของได้เยอะมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าตัวอะไหล่สีทองเนี่ยนะคะ มันทำให้มันไม่มีความเฟดนะคะ ใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ลุคที่มันดูแบบทันสมัยอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็ มีความวิ้งวิ้งเงาเงาตลอดเวลานะคะ ส่วนด้านบนรุ่นนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นปากกระเป๋าประมาณนี้นะคะ คือเขาจะกั้นกลางด้วยช่องซิปนะคะ อันนี้ต้องจะเปิดช่องไว้ให้ดูเนาะ จะได้เห็นชัดๆว่ามันมีช่องซิปนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะถูกแบ่ง part เป็นสอง part นะคะ ก็มีทั้ง part ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ในแต่ละ part เนี้ยเขาก็จะมีช่องมาอีกนะคะ ส่วนที่เป็น part ด้านหลังเนี่ยจะมีช่องซิปมาให้ด้วยอีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ part ที่เป็นด้านหน้านะคะ จะมีช่องที่เป็นแบบช่องยาวนะคะ ก็จะเป็นช่องที่เป็นช่องเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบซิปมาให้นะคะ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นผ้านะคะ ก็จะเป็นซับผ้าสีดำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ก็ด้านในเนี่ยมันสะอาดดีนะคะ แล้วก็ตัว brand stamp เนาะ ก็จะเป็น brand stamp แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีเงินแบบเดียวกับอะไหล่เลย ถ้าหากว่าน้องเป็นใบสีทองนะคะ ตัว brand stamp มันก็จะเป็นสีทองเหมือนกันกับตัวอะไหล่เลยนะคะ แล้วก็ตัว holo นะคะ holo เนี่ยมันก็จะถูกอยู่ด้านใน เดี๋ยวตันแหวกดูก่อนนะ ก็ถ้าหากว่าใครมีรุ่นนี้นะคะแล้วหา holo อยู่เนาะ มันจะอยู่ที่โซนด้านหน้านะคะ แล้วก็มันจะเป็น เป็นชิ้นที่เราหยิบขึ้นมาดูได้แบบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปน้อง holo สิบสามเนาะ แล้วก็เลขใน holo นะคะ ก็ต้องตรงกับที่การ์ดด้วย แล้วลืมพูดไปนะ ในใบนี้มันจะมีตัวห้อยแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็จะเย็บติดในกระเป๋าเลยนะคะ จะอยู่ที่ part ด้านหลังนะ น้องก็จะเป็นตัวตะขอแบบนี้นะคะ ไว้ให้เราสามารถแบบว่าเกี่ยวกับตัว เรียกว่าพวกกุญจงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ หรือว่าถ้าหากว่าไม่ได้ใช้งานก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาก็จะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้แหละนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นหัวซิปของช่องซิปเนี่ยนะคะ อันนี้ยังมีซีลอยู่เลยนะคะ เรียกว่าซีลเดิมๆเลย ซีลสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เนาะ อ่า ก็สวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้ต้องมีเป็นแฟ้ม เอ สี่ นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ถ้าเป็นแบบแนวตั้งนะน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าใส่แนวนอนได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะมีความแบบต้องงองอนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เลยขึ้นมานะ สามารถใส่งานใส่ใช้งานได้นะคะ ก็จะงอๆนิดนึงประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นใบที่น่าใช้งานมาก แล้วก็หายากมากๆเลยนะคะสำหรับ Chanel GST แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยตอนนี้ถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีผลิตแล้วเนาะก็ยังมีความต้องการตลอดนะ เพราะว่าน้องเป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ คือมันเข้าง่ายกับทุกลุคนะคะ แล้วก็จุได้เยอะมากๆด้วย ราคาตลาดเนี่ยก็ราวๆ เจ็ดหมื่น บวกลบนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพปีอุปกรณ์แล้วก็ holo ของน้องนะคะ ซึ่งเขาก็มีทำมาอยู่หลากหลายปีอยู่เหมือนกันนะคะ มันก็จะไล่เรียง holo กันไปเนาะ ก็ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ถามราคาได้ที่ Line at white brandname นะคะ แคปรูปส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้แคปรูปนะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันมีหลากหลายรุ่นที่แบบชื่อบางที Chanel เขาไม่ได้ตั้งชื่อที่มันเป็นแบบ specific หรือแบบเจาะจงมากๆนะคะ ก็ให้ไปแอดไลน์ at white brandname นะคะ แล้วก็ถามทางนั้นได้เลยค่ะ หรือถ้าหากว่าใครที่อยากจะช้อปปิ้งเป็นแบรนด์อื่นๆนะคะ ก็สามารถไปจอย VIP Group ของเราได้นะคะ ที่ top comment ค่ะ เราจะปักหมุดไว้ให้นะคะ สามารถไปกดที่ลิงก์นะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามก่อนเข้ากลุ่มนะคะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่อาจจะใช้จนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้เลย สามารถมาเปลี่ยนเป็นเงินสดนะคะ มาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ